สวัสดีท่านผู้ชมกันอีกครั้งหนึ่งนะครับผมก็กลับมาเจอกันอีกเช่นเคยนะครับวันนี้เนี่ยนะครับผมก็อยากจะมาพูดถึงเกี่ยวกับข่าวดีๆกันนะครับซึ่งในวันนี้เนี่ยนะครับจะเป็นข่าวเกี่ยวกับในเรื่องของคลองโอ่งอ่างนะฮะอ่ะคลองโอ่งอ่างเนี่ยนะครับถ้าใครที่ได้ยินชื่อเนี่ยก็คงจะรู้ว่าเป็นอีกคลองหนึ่งเลยนะครับที่ได้มีการปรับปรุงภูมิทัศน์สุดสวยงามเลยทีเดียวนะฮะซึ่งล่าสุดเนี่ยนะครับทางผู้ว่าอัศวินขวัญเมืองนะฮะซึ่งเป็นผู้ว่ากทมเนาะก็ได้มีการโพสต์ผ่านทาง Facebook นะครับว่าล่าสุดเนี่ยนะครับคลองโอ่งอ่างเนี่ยโด่งดังไกลไปถึงทั่วโลกเลยนะครับก็คือคลองโอ่งอ่างเนี่ยได้รับรางวัล Asian Townscape Award สองพันยี่สิบ นะครับซึ่งเป็นรางวัลที่เป็นต้นแบบในการพัฒนาเมืองที่เหมาะกับการพัฒนาคุณภาพชีวิตของคนในกรุงเทพโดยรางวัลนี้เนี่ยนะครับก็เป็นรางวัลจาก ยู เอ็น Habitat Fukuoka ที่เป็นหนึ่งในหกประเทศที่ได้รับรางวัลที่ให้เป็นต้นแบบในการปรับปรุงภูมิทัศน์ที่ควบคู่ไปกับการพัฒนาสิ่งแวดล้อมความปลอดภัยและศิลปวัฒนธรรมซึ่งหนึ่งในหกประเทศนี้ก็ยังมีอีกห้าประเทศนะฮะที่ได้รับรางวัลนี้อีกด้วยซึ่งก็มีประเทศญี่ปุ่นเกาหลีใต้สาธารณรัฐประชาชนจีนประเทศเนปาลแล้วก็ประเทศมาเลเซียนะครับโดยรางวัลนี้ก็ถือว่าเป็นอีกความภาคภูมิใจหนึ่งเนาะของประเทศไทยเรานะครับที่ได้รับรางวัลในระดับโลกซึ่งก็ขอแสดงความยินดีด้วยนะครับผมทีนี้เนี่ยนะครับพอพูดถึงคลองโอ่งอ่างเนี่ยเอ๊ะแล้วคลองนี้เนี่ยมันมีที่มายังไงมันเริ่มมาตั้งแต่ตอนไหนอ่ะวันนี้เนี่ยนะครับผมก็จะมาพูดถึงความเป็นมาของคลองนี้กันสักหน่อยนะว่าเป็นยังไงบ้างนะฮะในอดีตถ้าเกิดว่าเราจะพูดถึงคลองโอ่งอ่างเนี่ยนะครับเราก็ต้องย้อนกลับไปในอดีตเมื่อนานมาแล้วนะครับตั้งแต่สมัยช่วงต้นของกรุงรัตนโกสินทร์เลยนะฮะตอนแรกเลยเนี่ยนะครับคลองนี้เนี่ยได้ถูกขุดขึ้นมาให้เป็นคลองคูเมืองรอบที่สองโดยคลองนี้เนี่ยก็จะเป็นคลองที่เชื่อมกันระหว่างคลองบางลำพูบริเวณสะพานผ่านฟ้าไปจนถึงแม่น้ำเจ้าพระยาซึ่งจะอยู่บริเวณตรงข้ามกับสะพานพระปกเกล้าในปัจจุบันนั่นเองนะฮะส่วนสาเหตุที่มีการเรียกชื่อนี้ว่าคลองโอ่งอ่างเนี่ยคาดว่าจะเป็นเพราะว่ามาจากในอดีตเนี่ยในบริเวณนี้เคยเป็นแหล่งที่ค้าขายเกี่ยวกับพวกเครื่องปั้นดินเผาที่เป็นของทั้งชาวจีนแล้วก็ชาวมอญที่มาขายในบริเวณนี้มาก่อนนั่นเองนะฮะแล้วเพราะอะไรล่ะทำไมถึงกลายมาเป็นสะพานเหล็กที่ปิดทับถมคลองแบบที่เห็นแต่หลังคาไม่เห็นคลองอะไรเลยอะไรอย่างเงี้ยนะฮะซึ่งสำหรับเรื่องนี้เนี่ยนะครับก็ต้องย้อนกลับไปตั้งแต่ในช่วงประมาณปี สองพันห้าร้อยยี่สิบหก เลยนะฮะซึ่งในช่วงนั้นเนี่ยนะครับก็เป็นช่วงที่เพิ่งจะมีการฉลองครบรอบสองร้อยปีของกรุงรัตนโกสินทร์ตั้งแต่ที่เพิ่งมีการสถาปนาซึ่งในช่วงนั้นเนี่ยนะครับทางกทมก็ได้มีการเปิดพื้นที่ให้เช่าบนพื้นที่คลองโอ่งอ่างนั่นเองนะฮะโดยเป็นการเปิดให้เช่าเนื่องจากว่าต้องการที่จะย้ายผู้ค้าจากคลองถมที่อยู่เดิมมาที่สะพานเหล็กบริเวณนี้แทนไปไปมาๆเนี่ยเนาะก็เลยกลายเป็นว่าสะพานเหล็กตรงนี้เนี่ยมันก็ได้เป็นจุดที่ทับคลองแล้วก็กลายเป็นแหล่งขายเกมขายอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ซึ่งเมื่อหมดสัมปทานเนี่ยผู้ค้าขายที่อยู่บริเวณสะพานเหล็กตรงนี้เนี่ยก็ไม่ยอมออกจนทำให้พื้นที่ของคลองนี้เนี่ยไม่เห็นน้ำเลยนะฮะน้ำก็เน่าไปเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับจนกระทั่งต่อมาเนาะในปี สองพันห้ ร้อยห้าสิบแปด รัฐบาลแล้วก็กทมก็ได้มีมติที่จะรื้อถอนในส่วนของตัวสะพานเหล็กนี้ออกไปนะฮะซึ่งแน่นอนนะครับว่าในช่วงแรกของการที่มีมติที่ให้รื้อถอนออกไปเนี่ยนะฮะก็ต้องมีชาวบ้านในพื้นที่ของย่านสะพานเหล็กเนี่ยนะออกมารวมตัวกันคัดค้านนะฮะว่าการที่ทำอย่างนี้เนี่ยก็จะเป็นการที่จะทำลายวิถีชีวิตการทำมาหากินของชาวบ้านทำไปแล้วจะได้ประโยชน์อย่างไรอะไรพวกนี้นะครับแต่ในสุดท้ายเนี่ยนะครับก็ได้มีการรื้อถอนออกไปกันในส่วนนี้นั่นเองนะครับอย่างที่เราเห็นในปัจจุบันโดยในช่วงแรกที่มีการรื้อถอนเปิดน้ำในคลองออกมาเนี่ยนะครับซึ่งต้องบอกเลยนะครับว่าน้ำในคลองเนี่ยนะครับถือว่าดำมากๆเลยทีเดียวก็ต้องมีการปรับปรุงคุณภาพน้ำกันด้วยนะฮะในช่วงนั้นต่อมาเนี่ยนะครับก็เลยเริ่มมีการปรับปรุงในส่วนของภูมิทัศน์ขึ้นมานั่นเองนะครับซึ่งก็มีการปรับปรุงมาเรื่อยๆทำก่อสร้างมาเรื่อยๆจนกระทั่งแล้วเสร็จนั่นเองนะฮะแล้วก็เป็นสภาพที่เห็นอย่างสวยงามได้ในปัจจุบันนั่นเองนะครับแล้วก็นอกจากนี้เนี่ยนะครับก็ยังมีเฟสอื่นๆอีกนะฮะสำหรับการปรับปรุงภูมิทัศน์ของคลองโอ่งอ่างนะครับแต่ว่าตอนนี้เนี่ยนะครับก็เอาเท่าที่เห็นไปก่อนนั่นแหละนะครับในอนาคตถ้ามีการปรับปรุงอีกก็จะทำเพิ่มอีกในอนาคตนะฮะและแน่นอนว่าอีกคำถามสำคัญอีกคำถามหนึ่งคือแล้วการที่เราพัฒนาคลองโอ่งอ่างนี้ไปแล้วทำไมเราไม่พัฒนาคลองอื่นๆอีกมากมายในกทมด้วยล่ะซึ่งคำถามนี้เนี่ยนะครับก็ผมก็สามารถตอบได้อยู่นะครับว่าจริงๆแล้วเนี่ยนะครับทางกทมเนี่ยเนาะเขาก็มีแผนที่จะพัฒนาคลองอื่นๆอีกด้วยเช่นกันนะฮะจริงๆก็ไม่ได้พัฒนาแต่คลองนี้หรอกนะครับก็ยังมีอีกหลายอย่างเลยนะครับอย่างเช่นคลองแสนแสบเนี่ยนะฮะที่ในอนาคตเนี่ยนะครับก็จะมีแบบการพัฒนาเปลี่ยนจากเรือที่ใช้น้ำมันเนี่ยเนาะที่เป็นเรือดีเซลเนี่ยนะครับก็จะมีการพัฒนาเป็นพวกเรือไฟฟ้าพวกนี้ด้วยนะครับถ้าใครตามข่าวเนี่ยก็จะรู้ว่าตอนนี้เนี่ยเรือไฟฟ้าของคลองแสนแสบเนี่ยก็เริ่มมีการประดิษฐ์เรือไฟฟ้ากันมาบ้างแล้วนั่นแหละนะฮะแล้วก็จะมีการปรับปรุงในส่วนอื่นๆด้วยนะฮะที่เกี่ยวกับคลองแสนแสบนะครับซึ่งทางกทมเนี่ยก็มีแผนที่จะทำอยู่แล้วนะฮะแล้วก็นอกจากนี้เนี่ยก็ยังมีแผนพัฒนาคลองอื่นอีกนะฮะที่นอกจากคลองแสนแสบด้วยนะฮะซึ่งก็จะมีอย่างเช่นคลองลาดพร้าวคลองเปรมประชากรคลองบางเขนคลองประเวศบุรีรมย์คลองสามวาคลองลาดบัวขาวคลองบางซื่อคลองพระราชมนตรีแล้วก็คลองพระโขนงนะฮะนอกจากนี้เนี่ยก็จะมีการพัฒนาตามคลองที่เป็นคลองสาขาของคลองแสนแสบอีกนะฮะก็ต้องมารอดูกันนะครับว่าในอนาคตเนี่ยนะครับจะมีการเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีแค่ไหนนะฮะสำหรับวันนี้นะครับก็เป็นข้อมูลเพียงส่วนหนึ่งนะครับที่ผมได้นำมาทำสำหรับในคลิปนี้นะครับก็ถ้าท่านผู้ชมมีข้อมูลเพิ่มเติมนะครับหรือมีความคิดเห็นอย่างไรก็สามารถคอมเมนต์มาทางใต้ล่างคลิปนี้ได้เลยนะฮะก็สำหรับในคลิปนี้นะครับก็ต้องขอจบคลิปไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านนะครับสำหรับการติดตามรับชมคลิปวิดีโอในคลิปนี้นะฮะถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามกันไว้ด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับ